สวัสดีครับ พบกันใน อี พี ยี่สิบแปด นะครับ ในวันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรม ซี เอส เอส Style กันนะครับ ในส่วนของการจัดการเกี่ยวกับตัว Navigation Bar นะครับ โดย อี พี ที่ผ่านมาเราได้ทำการทดลองเขียน Navigation Bar ไปแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเพิ่มลูกเล่นให้เขา โดยเราจะทำให้ตัว Navigation Bar หรือว่าตัว Nav Bar ของเราเนี่ย สามารถทำเป็น Drop Down ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเขียนกันเลยนะครับ ผมขออนุญาตลบไฟล์เดิมนะครับ เปิด เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ นะครับ เราจะมาเขียนในส่วนของ ยู แอล ก่อนนะครับ หรือว่าตัว list ทำการเปิดลิงก์นะครับ เป็น a href home ถัดมาเป็น เป็น new แล้วกันนะครับ li ในส่วนของ new นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาลองเพิ่มนะครับ ในส่วนของตัว list นะครับ list หรือว่ารายการที่เราต้องการแสดงนะครับ ในส่วนนี้ผมจะลองเป็น department แล้วกันนะครับ เป็นแผนกวิชานะครับ department นะครับ ถัดมาแผนกวิชาย่อยนะครับ ก็เป็น แอล ไอ เหมือนกันนะครับ Auto นะครับ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์ ก็ประกอบด้วยสามแผนกนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาลองดูตัวผลลัพธ์กันนะครับว่า list list ที่เราเขียนมาจะได้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็คือ list ปกตินะครับ list ปกติที่เราได้ทดลองเขียนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายนิดนึงนะครับ ตัวนี้คือ list list ประกอบด้วย home new แผนกวิชา auto นะครับ ตัวแผนกวิชาคือเมนูข้างบน ผมจะทำให้ตัวแผนก auto หรือว่าช่างยนต์เนี่ย อยู่ภายใต้ตัว department นะครับ แล้วก็แผนกคอมพิวเตอร์ แล้วก็แผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถัดมาเราจะมาลองเขียนคลาสเพิ่มเติมกันนะครับ โดยผมจะมาเขียนคลาสเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของตัว drop down นะครับ ในส่วนของตัว department นะครับ department ผมระบุเป็นคลาสเข้าไปนะครับ แล้วเราระบุในส่วนของตัวที่เราจะส่งค่ามาเป็น JavaScript นะครับ ผมระบุในส่วนของตัว herb นะครับ ค่าตัวแปรที่เราส่งมาเป็น void ศูนย์นะครับ ถัดมาเรามาระบุในส่วนของตัว list นะครับ ระบุ class เป็น drop down นะครับ ในส่วนนี้ คลาสในส่วนของตัว ซี เอส เอส นะครับ เดี๋ยวเราจะไปประกาศตัวแปรในส่วนของตัว ซี เอส เอส Style กันนะครับ ถัดมาผมมาระบุตัว div class นะครับ div แล้วใส่เป็น class drop down นะครับ ผมเอาตัว class drop down ในส่วนนี้มาคุมใน list นะครับ ใน list ตัวที่เราต้องการซ่อนไว้นะครับ เดี๋ยวลองจัดระเบียบนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัว class ตัวนี้นะครับ ตัว class drop down เราจะซ่อนไว้นะครับ ซ่อนตัวเนื้อหาหรือว่า content ไว้นะครับ ใน div หรือว่าตัว div นะครับ ถัดมาเราจะมาเขียนในส่วนของตัว ซี เอส เอส กันนะครับ ผมก็เปิดเป็น style เขียน element ยู แอล ก่อนนะครับ list style นะครับ list style type เป็น none ถัดมาเป็น margin นะครับ margin เป็นศูนย์ กำหนดส่วนของตัว padding padding เป็นศูนย์นะครับ overflow overflow เป็น hidden ซ่อนไว้นะครับ ถัดมา background background color เป็นสี นะครับสีเทาๆนะครับ ถัดมาเรามาเขียนในส่วนของตัว แอล ไอ นะครับ แอล ไอ กำหนดเป็น float นะครับ ก็คือเป็นแนวนอน float left นะครับ ถัดมา แอล ไอ อ่าเป็น A นะครับ btn นะครับ เราเรียกใช้ไปเรียกใช้ a นะครับ btn กำหนดในส่วนของตัว display di display display เป็น inline box นะครับ เป็น inline box เป็นกล่องนะฮะ color ใส่สีเป็นสีขาวแล้วกันนะครับ text area ให้อยู่กึ่งกลาง เอาใหม่นะ T E X T text area เป็น center นะครับ ถัดมา padding เป็น สิบสี่ พิกเซล สิบหก พิกเซล กำหนดในส่วนของ text decoration none ถัดมาเรามาส่วนของตัวทำในส่วนของตัว mouse hover นะครับ เป็น A hover drop down drop down hover dot drop btn นะครับ ระบุสีของตัว hover เข้าไปนะครับ ก็คือสี background color เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ถัดมาเรามากำหนดสีนะครับ ลักษณะของตัวบล็อกบล็อก drop down ว่าเราต้องการให้เขาเป็นยังไง ผมระบุเป็น list dot drop down นะครับ ระบุเป็น display display เป็น inline block นะครับ inline block ถัดมาในมามาระบุในส่วนของตัว content นะครับ ระบุในส่วนของตัว content เป็น drop down นะครับ drop down content นะครับ ดูเป็น display none เรากำหนดให้ position นะครับ เป็น absolute แล้วกำหนดให้ตัว background color เป็นสี เอฟ เก้า เอฟ เก้า เอฟ เก้า แล้วกันนะครับ สีขาวจางๆนะครับ กำหนดระยะ min y ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ พิกเซลนะครับ แล้วมากำหนด box shadow นะครับ box shadow ให้มีขนาดเท่ากับ ศูนย์ พิกเซล นะครับ แปด พิกเซล สิบหก พิกเซล ศูนย์ พิกเซล R G B A นะครับ Z index Drop down content นะครับ กำหนดสีนะครับ กำหนดสี color black padding ในส่วนนี้กำหนดเป็นค่าว่างนะครับ Display เป็น block Text area เป็นชิดซ้ายนะครับ แล้วถัดมาเรามากำหนดในส่วนของตัว drop down content นะครับ ผมกำหนดให้ตัว drop down นะครับ Drop down content เป็น A hover ทำการกำหนดสี background นะครับ background color เป็นสี เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วกำหนดในส่วนของตัว drop down hover เหมือนเดิมนะครับ drop down hover เหมือนเดิม drop down content นะครับ กำหนดเป็น block display block นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะครับ ในส่วนของตัว drop down นะครับ ตัว class class ตรงนี้เราได้ระบุไปแล้วนะครับ ใน class ของ list เนี่ย li เนี่ยเราระบุเป็น drop down นะครับ ผมได้แสดงส่วนตัว li ให้โชว์ให้ดูไปแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้ว li เราใช้ระบุในส่วนของตัว class เท่านั้น ดังนั้นผมจะมาลบในส่วนของตัว li ตัวนี้ออกนะครับ ตัวที่เราระบุใน class ดังภาพนะครับ ดังนั้นตัว li เราจะระบุไว้อยู่หลัง div นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองรันดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ ผลลัพธ์ไม่ได้นะครับ drop down content นะครับ drop down ตัว class class เป็น drop down ตัว JavaScript void a href JavaScript void class เป็น drop btna นะฮะผมพิมพ์ตกเยอะเลยนะครับ drop down อ่ะอ่ะได้แล้วนะครับ ผลลัพธ์อ่าผลลัพธ์ไปด้วยดังภาพนะครับ เมื่อกี้สลับตัว O กับตัว R นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ตัว navigation bar หรือว่าตัว drop down list ได้ดังภาพแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ในการพัฒนาเว็บไซต์ต่างๆสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบการนำเสนอหรือว่าการใช้งานในส่วนของตัว Drop Down Navigation Bar ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ